ค่ะ รายการต่อไปก็จะเป็นรายการของวันที่ 13 มกราคม จ่ายค่าอบรมโปรแกรมบัญชีให้กับบริษัทลินอลาวจำกัด เป็นเงินสด 10,000 บาท บวกแวต 7% ได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน เลขที่ 3000 ทำการหักภาษี ณ ที่จ่าย ตามมาตรา 3 เตระสะ หักภาษีในอัตรา 3% ค่ะ เราจะกลับกันไปที่โปรแกรมนะคะ เราจะเข้าไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า กดปุ่ม Workflow เลือกปุ่ม Invoice บริการ จะมี 2.1 ซื้อสด 2.2 ซื้อเชื่อ เราจะเลือก 2.1 ซื้อสดนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ เล่มเอกสารเราจะใช้เล่มที่ 0001 นะคะ ค่าบริการเงินสดให้เรากดโอเคค่ะ ค่ะ เข้ามาแล้วยังไม่มีรายการใดเลย เราก็จะกดปุ่ม F3 เพิ่มนะคะ เลขที่ค่ะ พอเข้ามาหน้านี้แล้ว เลขที่เราจะยังไม่ใส่ เราจะไปใส่เลขที่อ้างอิงก็คือ 3000 นะคะ วันที่เอกสารเราจะใช้เป็นวันที่ 13/01/54 นะคะ ค่ะ ถ้าโปรแกรมขึ้นแบบนี้ก็ให้เรากดโอเคนะคะ ค่ะ ผู้ขายเราจะใส่จุดแล้วก็ Enter นะคะ ผู้ขายของเราก็คือบริษัทดินอลาวจำกัด รหัส S04 ให้เรากดเลือกค่ะ ค่ะ ก็กดโอเคนะคะ โปรแกรมถามว่าใช้รหัสสาขาของผู้จำหน่ายในรายงานภาษี ก็ให้เรากด Yes ไปก่อนค่ะ ค่ะ ต่อมาเราจะลงมาที่รายการสินค้าที่ช่องตัว T นะคะ ให้เราใส่จุด เราจะเลือกชนิดสินค้าก็คือชนิดที่ 3 เป็นประเภทบริการนะคะ ให้เรากดเลือกบริการค่ะ มาที่ช่องชื่อสินค้า ให้เราใส่จุดนะคะ จุดและก็ Enter นะคะ เราจะทำการเพิ่มสินค้าที่เราต้องการโดยกดปุ่ม F3 เพิ่มนะคะ แต่พอดีในเครื่องนี้มีอยู่แล้วเราจะกดแก้ไขค่ะ ค่ะ รหัสสินค้าเราก็จะใส่เป็น E05 นะคะ ต่อจากรายการที่มีอยู่แล้ว ค่ะ ลงมาที่ชื่อสินค้าจะเป็นค่าบริการอบรมโปรแกรมนะคะ ลงมาที่รหัสกลุ่มสินค้า เราจะใส่จุด แล้วก็กด Enter นะคะ เราจะกดเพิ่มกลุ่มสินค้าที่เรายังไม่มีนะคะ พอดีในเครื่องนี้มีอยู่แล้ว เราจะกดแก้ไขให้ดูนะคะ ค่ะ เราจะก็ขึ้นหน้านี้มา เราจะใส่รหัสเป็นรหัส 02 ชื่อคือค่าบริการนะคะ พอใส่เสร็จแล้วให้เรากด F10 บันทึกค่ะ เราก็จะเลือกรหัส 02 ค่าบริการนะคะ ให้เรากดเลือกค่ะ ค่ะ เสร็จหน้านี้แล้ว เราก็จะไปที่หน้าที่ 2 ค่ะ ก็จะให้เราใส่จุดและ Enter นะคะ เราจะเพิ่มหน่วยนับ เดิมเรามีอยู่แล้วคือรหัส 01 เป็นใบนะคะ เราจะเพิ่ม โดยเรากดปุ่ม F3 เพิ่มค่ะ แต่พอดีในเครื่องนี้มีเพิ่มไว้อยู่แล้ว เราจะกดแก้ไขให้ดูนะคะ ค่ะ ก็ใส่รหัสเป็นรหัส 02 ชื่อหน่วยนับเป็นครั้งนะคะ ค่ะ หากเสร็จแล้วก็ให้กด F10 บันทึกค่ะ เราจะเลือกรหัส 02 ชื่อครั้งนะคะ กดเลือกค่ะ เราจะลงมาที่บัญชีซื้อสดนะคะ ให้เราใส่เลข 512002 Enter ค่ะ ก็จะเป็นค่าจ้างและค่าบริการแบบนี้นะคะ ลงมาที่บัญชีซื้อเชื่อ เราก็จะใส่เหมือนเดิมค่ะ รหัส 512002 Enter ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หากเสร็จแล้วลองไปดูหน้าที่ 3 ราคาขายมาตรฐาน เรายังไม่ต้องทำอะไรนะคะสำหรับหน้านี้ เราจะกด F10 บันทึกเลยค่ะ ค่ะ โปรแกรมจะบอกว่ายังไม่ระบุผู้จำหน่าย BOI หรือผู้จำหน่าย NON BOI ต้องการเซฟหรือไม่ ให้เรากด Yes ค่ะ ค่ะ โปรแกรมก็จะกลับมาหน้านี้นะคะ เราก็จะกดที่ปุ่มเลือกค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะใส่จำนวน คือจำนวน 1 ครั้งนะคะ ค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นแบบนี้ให้เรากดโอเค ราคาหน่วยซื้อ เราซื้อ 10,000 บาท ให้เราใส่ 10,000 แบบนี้นะคะ ก็ให้เรากดโอเคค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับหน้านี้ เราจะลงมาดูที่ บันทึกภาษีหักหน้าที่จ่าย ให้เราเปลี่ยนจากตัว N เป็นตัว Y นะคะ ค่ะ ก็จะขึ้นมาหน้านี้ ให้เราใส่เลขที่อ้างอิง ค่ะ บรรทัดแรกจะเป็นประเภทเอกสาร XL เอกสารภายในเล่มที่ 0001 นะคะ เราจะลงมาที่เลขที่อ้างอิงให้เราใส่ 3000 ค่ะ ลงมาวัน แล้วเราก็ลงมาที่ เราจะลงมาที่ เงื่อนไขการหักภาษีนะคะ ให้เราใส่จุด สังเกตมุมขวาข้างบน ให้เราใส่เลข1เลยนะคะ ค่ะ มาที่ช่องหักณที่จ่ายตามมาตรา ให้เราใส่จุดนะคะ เราจะใส่เลข1นะคะ คือมาตรา3เตระสะนะคะ ค่ะ เราจะลงมาที่ประเภทเงินได้ ประเภทเงิน ช่องประเภทเงินได้ ให้เราใส่ว่า ค่าบริการ ขออภัยนะคะ ให้เราใส่ว่าค่าจ้างโปรแกรมค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็มาช่องที่อัตราภาษีที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เราจะใส่ 3% แต่เราใส่แค่เลข 3 นะคะ เปอร์เซ็นต์เราไม่ต้องใส่ ค่ะ ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรากด F10 Save เลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ให้เรากด F10 บันทึกเลยค่ะ ค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ ลงบัญชีที่ voucher เลขที่ PC 54010001 วันที่ 13/01/54 หัวของ voucher 3000 บริษัทลินอลาว รหัส S04 บันทึกรายการนะคะ เดบิต ค่าจ้าง และค่าบริการ รหัส 512002 10,000 บาท เดบิตภาษีซื้อ รหัส 101502 700 บาท เครดิต เงินสด รหัส 101101 10,400 บาท เครดิต ภาษีหักเงินได้หัก ณ ที่จ่าย 201201 300 บาทนะคะ ค่ะ หากถูกต้องแล้วให้กด F10 บันทึกค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ต้องการพิมพ์นะคะ ให้เรากด No ค่ะ ค่ะ ก็โปรแกรมจะกลับมาที่หน้านี้ให้เราใส่รายการเพิ่ม แต่เราไม่บันทึกรายการเพิ่มแล้ว ให้เรากด Escape ออกเลยค่ะ ค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ ถือว่าเราบันทึกรายการแล้ว 1 รายการ ให้เรากด Escape ออกค่ะ Cancel ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะสำหรับรายการนี้ ขอบคุณค่ะ